สนับสนุนโดย Major Cineplex ซื้อตั๋วหนังผ่านมือถือครั้งแรกในเมืองไทย สะดวกสบายเพียงเข้าไปที่ m.majorcineplex.com จากมือถือทุกระบบ
สวัสดีครับ Mango Rama ในช่วงของ Mango Musica ครับวันนี้เรามีศิลปินรับเชิญมาร่วมพูดคุย และก็มาร้องเพลงเพราะๆในรายการให้ได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังน้ำเสียงสดๆของเขานะครับศิลปินคนนี้ถ้าเอ่ยชื่อของตะวันชวลิตธำรงหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่ถ้าพูดชื่อของปอย Portrait คอเพลงเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ คนนี้ห่างหายจากการออกอัลบั้มไปนานร่วม 5-6 ปีทีเดียวนะครับ วันนี้เขากลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่ แต่ก่อนที่อัลบั้มจะวางแผงนะครับเขามีซิงเกิลเพราะๆมาแนะนำให้เรารู้จักกันก่อนด้วย ไปรู้จักกับคุณปอย Portrait กันก่อนครับ
ฉันคงไม่ขอให้เธอเปลี่ยนใจไม่ไปจากกัน รู้ดีอย่างไรหัวใจเธอนั้นคงไม่กลับมา เมื่อความต้องการของเธอมีเพียงแค่การจากลา รักที่เธอมองที่เธอใฝ่หา ไม่ใช่ฉัน แต่พรุ่งนี้ต้องทำยังไง คำตอบมันยังมืดมน จะไปหาตัวเธออีกคน จากที่ไหน ฉันรักใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากเธอ รักของใครไม่อยากพบเจอ มีเธอผู้เดียว ฉันต้องค้นต้องหาเท่าไร ไม่รู้เมื่อไรจะเจอ โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม เธอ เพราะในชีวิตฉันมีแต่เธอที่รักหมดใจ เมื่อเธอจากไปฉันไม่มีใคร ไม่มีแล้วและพรุ่งนี้ต้องทำยังไง คำตอบมันยังมืดมน จะไปหาตัวเธออีกคน จากที่ไหน ฉันรักใครไม่ได้อีกแล้วนอกจากเธอ รักของใครไม่อยากพบเจอ มีเธอผู้เดียวฉันต้องค้นต้องหาเท่าไร ไม่รู้เมื่อไรจะเจอ โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม เธอ ฉันรักใครไม่ได้อีกแล้ว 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 โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม เธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คือคุณปอย Portrait นะครับ ขออนุญาตพูดคุย
ครับผม
วันนี้เรามาแนะนำเรื่องของซิงเกิลล่าสุดนะครับคุณปอยตะวันชวลิตธำรงนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อัลบั้มล่าสุดรู้สึกออกวางแผงไปเมื่อ <laughs> ประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว
ประมาณนั้นครับ
นานพอสมควรทีเดียวนะครับอัลบั้มชุดสุดท้ายของคุณปอยคือออกวางจำหน่ายเมื่อปี 2548ใช่ไหมชื่อชุดว่า
ใช่ครับ ลวงตาครับ
ลวงตานะครับ แล้วก็ 7 ปีถัดมานะครับคุณปอยกำลังจะมีอัลบั้มใหม่นะครับซึ่งน่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้แต่ว่าตอนนี้
ครับ อืม ครับผม
แนะนำซิงเกิลล่าสุด
ครับ
เพลงที่จบไปคือเพลง
ชื่อเพลงว่าเธออีกคนครับ
เธออีกคนนะครับก็ยังคงเป็นสไตล์เพลงเหงาเศร้า
ใช่ครับ
อย่างที่หลายคนคุ้นเคยนะคุณปอย
ครับผมอืม
เพลงนี้ แต่งเอง
ครับ
ทั้งคำร้องทำนอง
ทำนองมีพี่อีกคนมาช่วยแต่งครับแต่
ครับ
คำร้อง
ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไร <laughs> ทำนองเป็นมีพี่อีกคนมาช่วยแต่งครับแต่คำร้องผมแต่งเองครับ
คำ ครับ ครับ
ครับ
ได้แรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียในการแต่งเพลงมาจากไหนฮะ
อันนี้ จริงๆแล้ว มันมาจากการเล่นเกมครับ
<laughs> เล่นเกมเอาเป็นเพลงรักเลยนะ
ต้องขอสารภาพนิดนึงก่อน
ฮะ
คือมีช่วงหนึ่งที่พวกผม เป็นกลุ่มนักแต่งเพลงมารวมกันเล่นเกมเพื่อจะฝึกฝีมือในการแต่งเพลงครับ
ครับ ฮะ ครับ
คือพยายามกดดันตัวเองให้แต่งเพลงตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยให้เสร็จภายใน1
ฮะ
ชั่วโมงให้ได้
อืมฮะ
เพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่มาจากการเล่นเกมนั้น ครับ
แต่ว่ากลายมาเป็นเพลงรักหมุนเศร้าที่แหมฟังแล้วเหมือนจะคนแต่งนี่ดูจะมีอดีตมีความประสบการณ์เรื่องความรักอะไรบางอย่างนะครับ จริงๆแล้วเพลงนี้คุณปอยเคยทำเป็น demo มาประมาณร่วมปีละแล้วก็เคยนำออกเผยแพร่แล้วก็คนฟังนี่ติดอกติดใจมาพอสมควรละ
ครับ เป็นหนึ่งในกระบวนการของการเล่นเกมนั้นครับ
อ่าฮะ
คือพอแต่งเสร็จอัดเสร็จ mix เสร็จเราเผยแพร่ออกอินเทอร์เน็ตทันที
ครับ ฮะ
ให้แฟนๆเพลงได้ฟังกัน
ครับ
เป็น demo แบบฟังเล่นๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็มีคนเอาไปเปิดวิทยุ
ฮะ
แล้วก็มีคนบอกว่า เมื่อไหร่จะทำเวอร์ชันเต็มสักทีเมื่อไหร่จะได้ฟังแบบจริงๆสักที
ฮะ ครับ
ก็เลยต้องเอามาทำจริงๆครับ
<laughs> ก็ พอเป็นเวอร์ชันเต็มก็เพราะไม่แพ้ตัว demo มีการ ขยับขยายเนื้อความรายละเอียดทางดนตรีลงไปในเพลงมากน้อยแค่ไหนจากเวอร์ชันดั้งเดิมที่เป็น demo ฮะ
เวอร์ชันดั้งเดิมมันมีแค่กีตาร์ตัวเดียวแล้วก็คีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่ง
ครับ ฮะ
สองชิ้นเป็นแบบดนตรีโล่งๆครับ
ครับ
ทีนี้พอเวอร์ชันเต็มเราก็เลยใส่ ส่วนประกอบของดนตรีในทุกๆความถี่ ให้
ครับ
มันแบบ โอบอุ้มอารมณ์ของเพลงได้มากขึ้นครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ในทุกๆด้านครับ
ใช้เวลาในการเพิ่มลายดนตรีหรือว่าการบันทึกเสียงนี่นานไหมฮะ
4 เดือนครับ
4 เดือน <laughs> ทั้งที่ตั้งต้นแรกแค่1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงครับ
พอมาทำทั้ง1 4 เดือน
ครับ
ใช้เวลาหลายเท่าตัวในการขยับขยายเป็นเพลงเต็ม
มันลำบากไหมครับ คือเราทำเพลงที่คนเขาชอบอยู่แล้ว
ฮะ
แม้แต่เป็น demo ก็ตาม
ฮะ
แต่เมื่อเราเอามาแต่งเติมแต่งตัวให้มันดีขึ้นเนี่ย
ครับ
เราต้องคงรสชาติเดิมไว้
อืม
แล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นด้วย
ครับ
ตอนแรกผมพยายามเบี่ยงไปทางอื่น
ฮะ
เป็นอิเล็กทรอนิกส์บ้างไปเป็น eighties บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็แป๊กครับผมฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลองอยู่หลายทีมากครับประมาณ4 เดือน
อืม
กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจนะว่าทำไมอัลบั้มชุดที่แล้วกับอัลบั้มชุดที่ห่างกันถึง7
อืม
ปีเพราะแต่เพลงใช้เวลาในการทำงานนานมากนานขนาดนั้นเลยเหรอฮะช่วง 7 อันเนี่ยช่วง5
<laughs> อาครับ
6 7 ปีที่หายไปนี้คุณปอทำอะไรอยู่
จริงๆก็ออกเพลงเป็นซิงเกิลซิงเกิลออกมา
ครับ
เป็นระยะระยะนะครับ
ฮะ
แล้วก็ไปทำเบื้องหลังไปแต่งเพลงประกอบ ทีวีบ้างประกอบหนังบ้างแต่งเพลงให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ฮะ ครับ อย่างที่คุณผู้ชมที่คุ้นหูกันบ้างมีเพลงอะไรบ้าง
ถ้ารู้จักรายการ Navigator ของคุณติ๊กเจษฎาพรนะครับ
ครับ ครับ
ก็พวกผมก็ทำมาตั้งแต่ต้นเลย
อืมอืมอืม
ทำกันมาตลอด
ฮะ
แล้วก็ปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วมีหนังเรื่องรักจัดหนัก
ครับ อา
พวกผมก็ทำดนตรีประกอบแล้วก็ทำเพลงด้วยครับ
ฮะ อืมก็เรียกว่ามีความสามารถทางดนตรีที่หลากหลาย ทำงานเพลงประกอบหนังประกอบรายการทีวีจนทั้งมาทำเพลงที่เป็นเพลงฟังแล้วก็ยังรักษาสไตล์คือเพลงเหงาเศร้าจริงเป็นความชอบส่วนตัวป่ะ
ครับ เป็นความชอบส่วนตัวครับเป็นคนชอบร้องเพลงเศร้าครับ
นะฮะ นะฮะ โดยส่วนตัวเป็นคนเศร้าเป็นคนขี้เหงาอะฮะเป็นคนชอบ จับอารมณ์ละเมียดของผู้คนมาเขียนเป็นเพลง
ใช่ครับแต่ไม่ใช่คนแบบเก็บกดหรือว่าแบบซึมเศร้าอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ครับแต่ว่าเป็นคนชอบอารมณ์ของความเศร้าครับ
<laughs> ฮะ ครับ ครับ
เป็นคนชอบสีมันครับ
อืมครับเห็นบอกว่าจริงๆอัลบั้มเต็ม มี plan ที่จะออกวางจำหน่ายในปีนี้นะครับ
ภายในปีนี้ครับ
ภายในปีนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มทยอยเปิดตัวแต่ละซิงเกิลก่อน
ครับ ใช่ครับ
ซิงเกิลที่จบไปถือเป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ครับเพราะนั้นก็ น่าจะมีซิงเกิลต่างๆทยอยตามมา
ใช่ครับ
เพลงต่อไป plan ไหมว่าจะต้องเป็นเพลงจังหวะที่เร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้หรืออะไรนี้
ยังคิดไม่จบครับ
แต่ <laughs> เพลงที่ทำเสร็จหมดแล้ว
<laughs> เสร็จเกือบหมดแล้วครับแต่กำลังเรียงอยู่ว่าจะปล่อยเพลงไหนก่อนดีอะไรเงี้ยครับ
ฮะ อืม
ครับ
วางไว้สักกี่เพลงครับอัลบั้มชุดนี้จะมีสักกี่เพลง
น่าจะ10กว่าๆครับ
10 กว่า
ยังไม่ทราบจำนวนที่แท้จริงครับ
อืม
แต่น่าจะเกิน10แน่นอนครับ
ครับ
ครับ
ก็อัลบั้มชุดนี้ยังคงควบคุมการทำงานด้วยเองทั้งหมด
ใช่ครับ
เป็น produce เอง
ครับ
ควบคุมการบันทึกเสียงเอง
ใช่ครับแต่ว่า อัลบั้มนี้จะแตกต่างจาก งานเพลงของผมที่ผ่านๆมานิดนึงคือ
ครับ
อัลบั้มนี้ผมจะ เชื้อเชิญให้รุ่นพี่ๆที่เป็นเทพๆในวงการแต่งเพลง
ฮะ อืม ฮะฮะ
มา featuring มาแต่งเพลงให้ผม
อาทิเช่น
ครับ มีพี่แว่นจักรวุฒิแสวงผล
อ่าครับ
ที่แต่งเพลงเพื่อเธอตลอดไป
ครับ
เพลงยุ่งหน้าเพลง ดังๆของแกรมมี่หลายๆหลายๆเพลงครับสมัยก่อน
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ กำลังเชิญพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคมาแต่งให้ด้วยครับ
อืมครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นศิลปินคนแรกในค่ายสหภาพดนตรีค่ายเพลงที่ ก่อร่างสร้างตัวก่อตั้งโดยบุคคลที่มีฝีไม้ลายมือในการเพลงซึ่งเรียกว่าคอเพลงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างพี่ดี้พี่โอมชดีคงสุวรรณพี่ป้อมสนีใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นศิลปินเบอร์แรกสังกัดค่ายสหภาพดนตรีตื่นเต้นไหมฮะ <laughs> ได้ทำงานกับคนที่แบบความสามารถเอกอุ
มันไม่ทันตื่นเต้น <laughs> มันเลยคำนั้นไปแล้วครับ
<laughs>
จับพลัดจับผลูด้วยครับคือตอนแรกเราก็วางตารางกันไว้ว่ามีใครออกมาก่อนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
วางไปวางมาผมดันเป็นคนแรกเลยโดยที่แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
เพราะว่าเพลงเราเสร็จก่อนเพื่อนป่ะมัน
ใช่ครับมันเป็นแบบนั้นมากกว่าครับ
ฮะ ในอัลบั้มชุดนี้นอกจากรุ่นใหญ่ๆที่เชิญมาร่วมงานด้วยยังมีเพื่อนๆศิลปินที่เคยร่วมงานตั้งแต่ชุดแรกๆมาอย่างคุณหนึ่งซิปวันอย่างนี้มีไหม
มีครับ
ครับ
จริงๆแล้วเพลงเธออีกคนนี้ก็เป็นแก๊งเดิมครับ คุณหนึ่งแล้วก็คุณนอเคเชนโด
อืม อืมฮะ
มีมือกลองจากเคเชนโดมีมือเปียโนจากกรุ๊ปไรเดอร์
ครับ
ก็เป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำด้วยกันมาตลอดครับ
ครับอืม
แล้วก็ ซิงเกิลต่อไปก็คงจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าจะมีพี่ๆในสหภาพดนตรีเข้ามาดูแลด้วยครับ
ครับ นอกจากทำเพลงให้ตัวเองแล้ว อย่างที่คุณปอยบอกไปยังทำงานเบื้องหลังนะแต่งเพลงให้หนังในโฆษณา
ครับ
งานเพลงของศิลปินในสังกัดค่ายสหภาพดนตรีนี่
ครับ
มีโอกาสเข้าไปช่วยทำเบื้องหลังอีกบ้างไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านควบคุมดูแลแล้วก็ consult ทางด้าน production ครับ
อืมครับ
เพราะว่า สหภาพดนตรี มาจาก กลุ่มคนแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงมากๆในยุคก่อน
ครับ ครับ
ผมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งซึ่ง
อืม
ไปแหวกว่ายในวงการอินดี้มา
ฮะ
แล้วก็อาจจะมีโน้ตฮาวบางอย่างที่พวกพี่เขาอยากได้
อ่า
ผมก็จะไปเติมเต็มตรงจุดนั้นนะครับ
ครับ กลับมาถึงอัลบั้ม ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะอัลบั้มชื่อยังกำลังหาชื่อที่เหมาะสมหรือว่าไงรอ
ยังเลยครับ ใช่ครับ
แต่ว่า ได้ฟังกันเต็มๆภายในปีนี้แน่ๆพูดถึงคอนเซปต์ของอัลบั้มชุดนี้ปกติเขาจะวางว่าเป็นเพลงเหงาเศร้ารักหรือว่าจะมีเนื้อหาที่พูดถึงด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษอัลบั้มชุดนี้ของคุณปอยวางไว้ยังไง
แน่นอนครับ
ตัวภาพรวมตัวคอนเซปต์หลักของอัลบั้มคอหลักๆของมันจะเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงพูดถึงอะไรเป็นหลักหรือว่าดนตรีอะไรเป็นแบบไหนเป็นแนว eighty อย่างที่เราคุ้นเคยหรือเปล่า
แต่ก่อนผมจะใช้แนวดนตรีเป็นการควบคุมคอนเซปต์อัลบั้ม
ครับ
อย่างอัลบั้มแรกจะเป็นแนว 80s
ครับ
อัลบั้มที่2ก็จะเป็น 80s ถึง 90s
อืมฮะ
แต่อัลบั้มนี้ผมคิดว่าจะไม่ใช้แนวดนตรีเป็นการคุมแต่ผมจะใช้ความของเพลง
ครับ อืม
เป็นคอนเซปต์อัลบั้ม
ครับ
มากกว่า เพลงนี้อัลบั้มนี้จะเป็นเพลงเศร้าหมดเลยครับ
ครับ ใช้ใจความของเพลงใช้เนื้อหาของเพลงมาตัวเป็นตัวคอนเซ็ปต์เรื่องราวก็น่าจะพูดถึงเรื่องราวความรักที่มัน
ใช่ครับ
หม่นเศร้าอะไรแบบนี้
เราจะเจาะลึกถึงความรักที่มันเป็นสีดำๆครับ
รักที่มีผิดหวัง
ครับ
ก็มืดหม่นนิดนึง
ครับ
<laughs> ขัดกับภาพลักษณ์สิ่งที่ดูสดใสนะ เขาจริงๆคุณปอยเข้าวงการมาร่วม10 ปีแล้วนะตั้งแต่
ประมาณนั้นครับ
ทำมีอัลบั้มของตัวเองอัลบั้มเต็ม2ชุดแล้วนะชุดที่3ที่เหมือนจะเราได้ฟังกันอีกใน
ครับ
เต็มๆกันอีกภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าคือภายในปีนี้แหละนะครับ
ครับ
สไตล์หลักก็ยังเป็นดนตรีแนว eighty ตั้งแต่ชุดแรกมาเนี่ย
ครับ
คือทำไมถึงฝังใจกับดนตรีแบบนี้คือเราได้ฟังมาตั้งแต่เด็กมีอิทธิพลทางความคิดทางการเล่นดนตรีของเราหรือยังไงฮะ
ผมเชื่อว่าทุกๆคนจะมีแนวที่ เราได้ฟังตอนที่เราเริ่มฟังเพลงใหม่ๆอะครับ
อืมฮะ
ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามถ้าใครเติบโตมากับเพลง 70s เขาจะชอบ
ครับ
70s ไปตลอดชีวิต
อืม
อย่างเด็กยุคนี้จะชอบแรปเตอร์ไปตลอดชีวิต
ฮะ
นึกออกไหมครับ
ฮะฮะ
เพราะเขาโตมากับเพลงยุคนั้น
ครับ
ผมโตมากับเพลงประมาณปลาย 80s พอดี
อืม
ก็เลยติดมาครับ
อืมอย่างศิลปินที่เป็นไอดอลของคุณปอยมีใครบ้างนะที่ฟังแล้วเราโหเกิดแรงบันดาลใจมีอิทธิพลทางการเล่นดนตรีทางเรื่องของเสียงดนตรีที่เราชอบเหมือนกันจนบัดนี้
จะมีวงอิเล็กทรอนิกส์ของอังกฤษนะครับชื่อ Pet Shop Boys
อืมฮะ
อันนั้นคือฟังแบบฟังมาตั้งแต่เริ่มฟังใหม่ๆแล้วก็จะมีพวกไอดอลสมัย 80s ทั้งหลายแหล่ครับ Rick Astley Jason Donovan
อืม ครับ
Bananarama
อืม
ทุกเท่านั้นครับ
ที่พูดมันเพลงเร็วหมดเลยนะ <laughs> ใช่ไหมแต่ว่าทำไมพอคุณปอยทำเพลงมาส่วนใหญ่เพลงที่คนจะรู้จักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนฟังเพลงไม่ใช่เป็นเพลงช้าเออเพลงมันดูตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราฟังและชื่นชอบมาตลอด
ใช่ครับ จริงๆแนวดนตรี 80s มันจะแบ่งเป็น2แบบเลยครับคือสนุกไปเลยกับเพราะไปเลยอย่างเช่น
ครับ อืมฮะ
Johnny Hates Jazz
ฮะ
หรือจะเป็นแบบThe Police
ฮะ
หรือว่าจะเป็นพวกWilson Phillips Heart อะไรพวกนี้ครับคือ
ฮะ ฮะ ฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งกันไปเลยคือสายเพราะก็จะเพราะไปเลยสายสนุกก็จะสนุกไปเลยจริงๆผมก็ฟังทั้งสองแบบอะครับ
อืม อืม ฮะ
ครับ
แล้วก็ได้อิทธิพลจากดนตรีแนวยุคปลายยุค80ก็มามีส่วนในมีอิทธิพลต่องานเพลงของเราเองแต่ชุดแรกจนถึงชุดนี้ก็ยังมีเป็นแนวดนตรีแบบนี้อยู่
ครับ ครับ วิธีคิดมันยังเป็นแบบนั้นอยู่ครับ
วิธีคิด อืมครับพอมาถึงยุคปัจจุบันเราเห็นเพลงที่ คือเพลงใน ดนตรีไทยปัจจุบันนี้มันเต็มไปด้วยความเป็นป๊อปเป็น bubblegum ที่ฟังแล้วเป็นเร็วๆกุชิกยักเราคิดว่าเราไอ้ดนตรีแนว eighty ที่เรามั่นคงตั้งแต่ชุดแรกถึงชุดเนี้ยมัน จะหาจุดต่างหรือมันจะต้านทานในกระแสอย่างนี้ได้ไหม
จุดยืนมันยังอยู่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าครับ
ผมว่า มันก็คงเหมือนเพลงในยุคต่างๆนะครับ
ครับ
เพราะมันก็ต้องมีข้อเด่นของมัน
ครับ
เพลง 70s ก็ยังมีคนฟังอยู่
ครับ
เพลง ยุคเนวาน่ายุคกรันจ์ก็ยังมีคนฟังอยู่
ฮะ ฮะ ครับ
เพลงยุค hair band
ฮะ
ยุค Guns N' Roses อะไรพวกนี้ก็ยังมีคนฟังอยู่
ครับ
Metallica
ครับ
ผมว่าหนึ่ง eighties ก็เป็นหนึ่งในแนวนั้นที่พอ
อืม
ถ้ามันเกิดมาในยุคนั้นแล้วแสดงว่ามันต้องมีดีพอที่จะอยู่ได้ครับ
อืมครับ
ผมว่าคล้ายๆกันครับ
ครับแล้วก็คุณปอยทำงานมาก็เยอะทำงานในเบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เห็นความเป็นไปในงานเพลงไทยก็พอสมควรเพราะฉะนั้นก็เลย ยากไหมกว่าที่เราจะยืนหยัดวิธีการทำงานวิธีคิดแบบนี้รักษาเอกลักษณ์แนวดนตรีแบบนี้ ยากนะกว่าจะให้คนฟังแล้วเข้าใจในสิ่งที่เราทำ
อันนั้นต้องใช้เวลานิดนึงครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเรามุ่งมั่นแล้วก็ชัดเจนในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าจะมีคนเห็นแล้วก็จะมี คนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ทุกวันนี้คนทั่วไปอาจจะมองว่าเฮ้ยเพลงเยอะจังเลย
ฮะ
แล้วก็ทำกันง่ายขึ้นเพราะมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวมี
ฮะ
iPad เครื่องเดียวก็ทำได้แล้ว
ครับ ฮะ
แต่ผมคิดว่า ถ้าเราทำเพราะเราอยากทำมันออกมาจริงๆ
ครับ
แล้วก็รู้สึกชัดเจนในสิ่งที่เราอยากจะพูดมันออกมาจริงๆเนี่ยยังไงก็มีคนได้ยิน
อืม
แล้วถ้าเกิดเรามุ่งมั่นกับมันมากพอเนี่ยก็จะมีคนมาก จะมีคนกลุ่มกว้างได้ยินเราในที่สุดอยู่ดีครับ
อืม ครับก็เหมือนที่คุณปอยนี่มีแฟนเพลงที่ยังติดตามผลงานอย่างเหนียวแน่นมีกลุ่มก้อนอยู่มีแฟนคลับแฟนเบสของตัวเองอยู่ประมาณนึงพอสมควรทีเดียวนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เสน่ห์ของ ดนตรีปลายยุค eighties ที่ฝังใจคุณปอยมันคืออะไรฮะที่ทำให้เราอยากเล่นดนตรีทำเพลงมาถึงวันนี้
นอกจากจะโตมากับยุคนั้นแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าลองคิดในแง่ทฤษฎีจริงๆก็คือ
ฮะ
eighties จะมีเมโลดี้ที่สวยมาก
อืม
แล้วก็จะมี คือคล้ายๆเป็นสูตรสำเร็จของเพลงไทยยุคต้นๆ
ครับ
ที่เขาใช้กันคือเมโลดี้สวยแล้วก็ไป
ฮะ
ตีให้ตายตรงท่อนฮุกพอดี มันเป็นประมาณนั้นแต่ว่า
ฮะ
คือฝรั่งเขาคิดมาเยอะมากกว่าคนไทยเพราะว่า
ฮะ
คือการแข่งขันเขาสูงกว่าเรามากเพราะฉะนั้นคนที่มันโดดเด่นขึ้นมาจริงๆต้องครีมจริงๆใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืมฮะ อืมเก่งจริงหัวกะทิจริงๆฮะ
จุดเด่นของ eighties จริงๆก็คือเมโลดี้ที่สวย
อืม
ฟังเฉยๆโดยที่เราไม่ต้องรู้ความหมายเลยก็เรารู้สึกว่าอยากฟังต่อแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ภาพรวมทั้งหมดอย่างที่คุณปอยบอกว่าจะกำหนดด้วยตัวเนื้อหาของเพลงนะเพราะฉะนั้นเนื้อหาหลักๆของเพลงส่วนใหญ่ในอัลบั้มนี้ก็จะเป็นเพลงรักอกหัก
ครับ ครับ
แล้วก็เรียกว่าตลอด7 ปีที่หายไปไม่ได้ทำอัลบั้มเลยเนี่ยก็อยู่กันเขียนเพลงก็ทำงานเบื้องหลังก็เขียนเพลงเก็บไว้ด้วย
ครับก็จะเก็บข้อมูลไว้ตลอดครับ
วัตถุดิบในการเขียนเพลงแต่ละครั้งนี่ได้มาจากไหนครับคุณปอย
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าคนแต่งเพลงอกหัก ที่ดีจริงๆต้องอกหักเอง
<laughs>
ต้องเจอเรื่องราวในเพลงเหล่านั้นเอง
ต้องมีประสบการณ์ความรักเองไม่งั้นคงจะเขียนเรื่องรักออกมาไม่ได้ฮะ
เป็นเรื่องของตัวเองใช่ไหม สำหรับผมนะครับมันเป็นทุกเพลงที่เขียนมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ อืม
แต่เป็นของคนอื่น
อ๋อฮะ ยืมประสบการณ์คนอื่นมาเล่าถ่ายทอดประสบการณ์คนอื่นอีกทีนึง
ใช่ครับทริคมันมีอยู่แค่นิดเดียวคือ ตราบใดที่เราเข้าใจสิ่งที่เขาเป็นอยู่จริงๆตราบใดที่เรา รู้สึกอย่างที่เขารู้สึกจริงๆเราสามารถจะถ่ายทอดเหมือนดังที่เราประสบมาเองได้ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะที่เพลงของคุณปอยจะ ถูกหูคนฟังเพราะว่าเหมือนก็เหมือนเป็นตัวแทนของเขาในการพูดสิ่งที่เขาเคยรู้สึกมาก่อนเพราะคุณปอยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของคนที่มีความรักที่ผิดหวังอกหักแล้วก็พูดแทนคนเหล่านั้นออกมา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็ยังเป็นวิธีการทำงานตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยป่ะครับเนี่ย ตั้งแต่แรกๆแรกชุดสอง
แรกๆไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่า
ฮะ
สิ่งที่คนชอบในตัวเพลงของผมมันเป็นแบบนั้น
ครับ
ส่วนใหญ่คนจะมาบอกว่าเฮ้ยชอบที่ผมร้องเพลงแบบนี้นะ
อะฮะ
ชอบที่ผมพูดเรื่องแบบนี้
ครับ
แล้วบังเอิญมันก็เป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยโฟกัสมันตรงนี้เลย
ครับ
คืออยากฟังเพลงอกหักเดี๋ยวจะทำเพลงอกหักให้อย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ก็เรียกว่าทำเพลงนอกจาก ตอบสนองความรู้สึกส่วนตัวแล้วยังตอบสนองความต้องการของคนฟังคือถูกใจคนฟังในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่าสื่อสารได้ตรงกันทั้งคน เล่นและคนฟัง
ครับ
นะครับ สุดท้ายให้ฝากถึงซิงเกิลใหม่กับคุณผู้ฟังหน่อยแล้วก็รวมถึงอัลบั้มเต็มที่จะตามออกมาในเร็วๆนี้ครับ
ครับผม เพลงชุดใหม่นะครับ ที่จะออกกับสหภาพดนตรีนะครับ
ครับ
เราจะค่อยๆทยอยยิงซิงเกิลออกมา
อืม
ทีละซิงเกิลทั้งปีตลอดปีนี้
อืมครับ
แล้วก็จะได้ฟังอัลบั้มเต็มกันในปลายปีนี้
ครับ
อัลบั้มนี้ผมได้ออกกับสหภาพดนตรีซึ่ง เป็น องค์กรที่มีแต่ไอดอลของ
อืม
คนในวงการดนตรี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เป็นเกียรติมาก
ฮะ
แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่าตัวตนที่ผมเคยทำไว้ตัวตนที่ทุกคนเคยเห็นผมมันก็จะยังอยู่เพียงแต่ว่ามันจะแข็งแรงขึ้นครับ
อืม อืมครับก็ เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่างานเพลงของคุณปอยชุดนี้คุณภาพไม่มีห่างหายจาก2ชุดที่ผ่านมาแน่นอนอาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าอยู่ในองค์กรที่
ครับ
แวดล้อมด้วยบุคคลที่มีความสามารถทางดนตรีเรียกว่าเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยนั่นเลยนะครับหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็เพราะฉะนั้นคุณภาพชุดนี้
ใช่ครับ
เป็นที่การันตีได้ระดับหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณคุณปอยมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราแล้วก็รวมถึงน้องๆ
ครับผมยินดีครับ
backup ทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามงานเพลงของคุณปอยในโอกาสต่อไปกับอัลบั้มเต็มรวมถึงซิงเกิลต่อๆไปที่จะ เผยแพร่ออกให้ได้ชมได้ฟังกันทั้งทาง YouTube ทั้งทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
Mango Musica ลาไปแล้วนะครับเราทิ้งท้ายให้คุณปอย
ครับผม
ฝากเพลงในชุดนี้อีกครั้งหนึ่งครับอาจจะเป็นท่านผู้ฟังสบายๆแล้ว เตรียมอัลบั้มเต็มหรือไม่ก็เพลงนี้สามารถจะดาวน์โหลดได้
ได้ครับ
ไปฟังกันได้นะครับดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายนะครับวันนี้ลากันไปแล้วนะครับ Mango Musica พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ฉันรักใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากเธอ รักของใครไม่อยากพบเจอ มีเธอผู้เดียวฉันต้องค้นต้องหาเท่าไร ไม่รู้เมื่อไรจะเจอ โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม เธอ ฉันรักใครไม่ได้อีกแล้ว โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม โลกนี้ยังมีเธออีกคนให้รักอีกบ้างไหม เธอ
สนับสนุนโดย Major Cineplex ซื้อตั๋วหนังผ่านมือถือครั้งแรกในเมืองไทย สะดวกสบายเพียงเข้าไปที่ m.majorcineplex.com จากมือถือทุกระบบ